รีวิวต้นไม้สวนชาวสุขนิยมวันนี้พารู้จักต้นเซจค่ะ เซจ ที่บางคนเคยฟังเพลงนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะร้องว่า Parsley Sage Rosemary and Thyme เนาะ เซจคืออะไรนะ เซจเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ก็ ถ้าเทียบบ้านเราคงคล้ายโหระพาและกะเพรานี่แหละนะคะ ก็ไปอยู่ในอาหารต่างๆนะคะ ก็สรรพคุณดีนะคะ ทำชาก็ได้นะ ช่วยย่อย ช่วยความจำ แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ก็ช่วยทำให้การเผาผลาญดีอะไรแบบนี้นะ ช่วยบำรุงสุขภาพ แต่ที่เมืองไทยเนี่ยเรานิยมเสจสายพันธุ์นี้กันนะคะ ก็คือบลูซันเวีย เพราะว่าดอกเขาว่าใหญ่ ส่วนใหญ่ก็เพราะว่าคนไทยก็ไม่ค่อยได้ทานกันนะคะ ก็เลยปลูกกันเป็นไม้ประดับ จนบางท่านเข้าใจว่าอันนี้เอาไว้ดูเล่นสวยๆ เป็นดอกน้องม่วงอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือแนะนำนะคะ แล้วท่านยังสามารถเอาใบเขาอะไรเงี้ยค่ะ เอามาทำเป็นชาได้ ดอกเขาก็ทำชาได้เช่นกันนะคะ ก็แนะนำค่ะ สวยด้วย ทานได้ด้วยนะ